สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่องสาวหนองคายในเยอรมันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สาวหนองคายสิมาเฮ็ดเมนูโปรดของคุณสามีค่ะ ผัดไทยกุ้งสดค่ะพี่น้อง น้ำซอสอิหยังสาวหนองคายก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเฮ็ดเองเบิดซุอย่างค่ะ อันดับแรกเรามาผัดกุ้งก่อนเนาะค่ะเนาะผัดกุ้งใส่น้ำมันทีหลังจากนั้นเจียว เอ่อกระเทียมแล้วก็เจียว หอมแดงเนาะค่ะเนาะ ใส่ผัดลงไปค่ะ แล้วแต่ความมักเลยนะคะเนาะว่าสิใส่เท่าใดหรือจะกะปริมาณเท่าใดแล้วแต่เลยนะคะเนาะ นี่ล่ะค่ะก็สิเป็นขั้นตอนง่ายๆค่ะผัดไทยตาม สไตล์สาวหนองคายเองเนาะค่ะ น้ำซอสที่สาวหนองคายตั้งอยู่ข้างๆสาวหนองคายเฮ็ดมาจากมันกุ้งเนาะค่ะเนาะแล้วทีนี้มันก็สิมีความหอม ความมันจากหัวมันกุ้งเนาะค่ะ เฮ็ดให้รสชาติมันแบบเอ่อดีขึ้นเนาะค่ะเนาะมีรสชาติกุ้งหอมค่ะพี่น้อง พอผัดกุ้งใกล้จะเสร็จแล้วก็ใส่เอ่อไข่ลงไปเนาะค่ะสาวหนองคายเฮ็ดหลายเนาะค่ะเฮ็ดไว้ให้คุณสามีเอาไปกินมื้ออื่นนำเนาะค่ะเนาะ เลาสิเอาไปกินตอนเฮ็ดงานเนาะค่ะ ก็เลยต้องเฮ็ดหม้อใหญ่เนาะค่ะเนาะกินกันสองคนค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเลยค่ะ มื้อวานนี้สาวหนองคายมีเวลาหยุดเนาะค่ะก็เลยได้เฮ็ดอั่น เมนูโปรดของคุณสามีเลามักหลายค่ะพี่น้องค่ะไปร้านอาหารไทยร้านใดก็สั่งแต่เมนูผัดไทยผัดไทยผัดไทยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมักแรง ผัดไทยกุ้งสดซอส หัวกุ้งเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดมื้อวานนี้ประมาณใช้เวลาทั้งหมดสามชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะในการ เตรียมอุปกรณ์เตรียมซอสเตรียมหยังทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไว้หลายๆก็ น้ำซอสก็เวลาเราอยากเราก็เอามาผัดเลยเนาะค่ะบ่ต้องได้มาเฮ็ดอีกมาเฮ็ดซ้ำเก็บเก็บไว้ได้ประมาณอั่น สามสี่เดือนพู้นล่ะค่ะน้ำซอสของสาวหนองคายก็แช่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะ ก็แยกไว้แยกไว้แยกไว้ว่าเออ จะกินประมาณเท่าใดจะใช้ประมาณเท่าใดเนาะค่ะ เมนูนี้กินบ่เบื่อค่ะคุณสาค่ะ บ่ว่าจะเป็นกุ้งบ่ว่าจะเป็นหมูบ่ว่าจะเป็นไก่เลากินได้เบิดขอแต่ว่าได้เป็นผัดไทยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วผัดเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ เส้นลงไปนะคะเส้นนี้สาวหนองคายเอาไป ลวกก่อนเนาะค่ะจักประมาณสองนาทีนี่แหละค่ะพี่น้องลวกเส้นแล้วก็เอามาแช่เอ่อเอามาพักเย็นไว้แล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะบ่ให้เส้นมันติดกันหลายแต่ว่ามันก็ติดคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พอเสร็จแล้วก็ใส่น้ำซอสหัวมันกุ้งที่สาวหนองคายเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้องสีสันสดใสบ่ค่ะ จะแซ่บเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อวานนี้คุณสามีซัดไปสองจานค่ะจานโพนๆเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ จะแซ่บบ่คะพี่น้องคะ ผัด ผัดไว้แล้วก็บ่เหลือค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็กินจนเบิดคือเก่า เติมประมาณประมาณสองสามเทื่อพู้นล่ะค่ะ เที่ยวเติมเที่ยวหยัง แซ่บหลายเมนูโปรดว่าซั้นเพิ่นว่า เธอก็รู้ว่าฉันนั่นไปเมืองไทยไปร้านอาหารไทยนะ ฉันก็สั่งแต่เมนูนี้ว่าซั้นเพิ่นว่า แล้วก็ใส่เนาะค่ะ ใส่ถั่วงอกแล้วก็ อยู่นี่บ่มีผักแป้นเนาะค่ะ สาวหนองคายก็เลยอยู่นี่เขาเอิ้นชนิดเหลาแหมค่ะพี่น้องค่ะ อยู่เยอรมัน มันก็สิมีกลิ่นประมาณนั้น คือผักแป้นนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าก็แซ่บคือกัน อยู่เมืองนอกเขาก็ประยุกต์ใช้เอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะสีสัน พี่น้องจ๋า แต่แซ่บบ่ค่ะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกันค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> พู้นน่ะสีสันน่ะพี่น้องเหลืองอร่ามกลิ่นหอมเต็มบ้านหนึ่งพี่น้อง เบิ่งเลยค่ะ คลิปที่วิดีโอนี้แล้วเราก็ถ่ายให้เนาะค่ะ เพราะตอนสุดท้ายก็ ก็ต้องได้ถ่ายเองเนาะค่ะ เพราะว่านางอยู่ไกลเนาะค่ะนะสาวหนองคายหยิบมาแล้วค่ะ เอา นี่เลยค่ะ สีสันเป็นจั่งใดคะพี่น้องคะตาแซ่บบ่คะ นี่จัดจานเรียบร้อยแล้วก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ สวัสดี